สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าวันนี้นะครับผมมาอีกแล้วครับ McLAREN นะครับผมหรือ McLAREN หรือ McLAREN ก็ได้นะ รถระดับตำนานนะบอกเลยฟรีด้วยนะครับผมโอ้โหวันนี้รับฟรีๆเลยนะโคตรสวยบอกเลยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าแบบบอกไรบอกเลยก็บอกโคตรเท่บอกเลยนะโอเค ขั้นตอนการรับก็ง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเดี๋ยวพี่ขอรับเพชรก่อนนะครับผมอ่ะบางคนบอกเอ้ยพี่ทำไมเติมเพชรแบบนี้อ่ะเอาพี่เอาเงินมาจากไหนอ่ะ อันจริงๆพี่จะบอกว่าพี่เอาบัตร True Money พี่มีแอปแอปหนึ่งครับขอแนะนำนะครับผมก็แค่เช็คอินแล้วเอา coin ไปแลกบัตร True Money ฟรีๆนะครับผมก็ขอแนะนำแอปนี้เลยนะครับผมกดดาวน์โหลดและใส่โค้ดพี่ได้ coin ฟรีด้วยนะฟรีฟรีนะครับขอแนะนำแอปนี้เลยนะครับเป็นเกม
ที่หาเพชรฟรี
Happy Dummy Slot นะครับผมซึ่งบางคนบอกมันเป็นการพนันมันไม่ใช่การพนันนะครับผมก็คือเล่นสนุกสนุกนะแต่สิ่งสำคัญคือมันสามารถเช็คอินรับเหรียญได้นะครับผมก่อนอื่นสำหรับคนที่โหลดนะครับผมให้กดคำว่าผูกและใส่รหัสพี่ลงไปก็จะได้เหรียญไปเล่นนะครับผมเหรียญไปเล่นตัวนี้สามารถ แปลสภาพกลายเป็นบัตร True Money ได้นะครับผมหรือค่าโทรศัพท์ก็ได้ก็เติมเข้าไปแล้วก็เติมเกมได้นะครับผมก็สำหรับคนที่ไม่อยากใส่โค้ดก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างกด มันจะเข้าโค้ดอัตโนมัตินะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วเมื่อเราได้เหรียญเยอะปุ๊บเราก็นำมาแลกตรงนี้เลยบัตร True Money กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมมันก็จะมีตามจำนวนสูงสุด 500 ทูนะครับผม ประมาณนี้เลยชิวๆเลยนะถ้าเกิดใครสนใจก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมใส่โค้ดพี่ก็ได้นะครับผมก็ได้เหรียญไปด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมครับอย่าลืมกดผูกแล้วก็ใส่ โค้ดของพี่นะครับหรือถ้าเกิดใครไม่ใส่ก็ลิงก์ด้านล่างเลยกดไปเลยโหลดไว้แล้วก็เช็คอินทุกวันก็เอาเหรียญไปแลกเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากได้บัตร True Money ฟรีๆครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะดาวน์โหลดใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับผมแล้วก็เช็คอินทุกวันนะครับรับ coin ฟรีไปรับบัตร True Money เลยนะครับผมแบบฟรีๆเอามาเติมเกมนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมหรือวันที่อะไรไม่รู้นะ ลืมวันลืมคืนแล้วนะอ่ะน่าจะวันนี้แหละ 4v4 ชิงแชมป์นะครับผมเริ่ม 5 โมงเย็นนะครับผมก็เหมือนเดิมอันนี้ไม่ต้องสอนแล้วคือน่าจะเป็นกันหลายรอบแล้วนะก็คือมีท่าทางแบบ7 วันอะไรเงี้ยแต่สิ่งสำคัญคือชิ้นส่วนความทรงจำนะครับก็ไปเล่นเนาะมันไม่ต้องใช้ตั๋วเหมือนครั้งที่แล้วแล้วนะครับผมก็เล่นเล่นไปเนาะชนะก็ได้ไม่ชนะก็ได้แต่ขอให้มันก็เล่นเถอะ มันมาแล้วเนาะกิจกรรมมันมาแล้วก็เล่นเล่นไปนะครับผมก็ 4v4 ชิงแชมป์นะครับผมก็มีท่าทางแบบนี้ด้วย คว้าถ้วยแบบเท่ๆนะครับผมไม่ เบ่งปุ้มปีกออกนะก็ประมาณนี้เลยก็เชิญเพื่อนมาสร้างห้องเสร็จแล้วก็ สร้างห้องบ้าอะไรสร้างทีมนะครับผมเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนของจะมีอะไรหลากหลายเลยนะครับผมนี่เลยก็เชิญมานะครับผมรู้สึกอัปเดตใหม่นี่มันเอาเพื่อนแพลตฟอร์มเก่าๆมานะ นี่ครับผมก็เลือกเอานะครับผม เนี่ยเห็นไหมเลือกเอาเลยนี่เห็นไหมเลือกมาเลยนะครับผมมารวมกันนี่ประมาณนี้นะก็หาทีมมาโอเคเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันดีกว่านะโหวันนี้ดีใจมันกลับมาอีกแล้วกับ McLAREN นะครับผม นี่ก็กิจกรรมวาเลนไทน์พี่ก็สอนไปแล้วเตรียมตัวนะครับผมวันที่14นะครับโอ้วันนี้ยังไม่จบนะเฮงๆครับกิจกรรมตรุษจีนนะครับผมก็ยังมีอยู่นะ ชิวๆเลยนะครับผมก็รับของให้หมดเลยเนี่ยของฟรีหมดเลยเนี่ยหมดเลยเนี่ยหมดเลยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย รับไปเลยนะครับผมวันนี้จะมาสอนรับสกินฟรีด้วยนะครับผมก็จริงๆโอ้โหแบบกิจกรรมมันเยอะมากเลยเดือนเนี้ย คือแบบเป็นการเช็คอินกิจกรรมไม่ได้ยากเลยนะครับผมแค่แบบเอาโทเค็นมาแลกมาดูกันนะครับผมมี skin ปืนแจกฟรีอีกแล้วนะครับผม ต้อนรับวาเลนไทน์นะครับกิจกรรมเช็คอิน8แจกไอเทมครบ8นะครับผมก็คือมีบัตรครับลงครับแลแล้วก็นี่ skin ปืนนะครับผม Framas Cupid นั่นเองนะครับผม แห่งความลับไม่รู้ยิงแล้วเราจะรักเขาหรือฆ่าเขาแล้วเขาโกรธเราอีกก็ไม่รู้นะครับผมหมั่นไส้อีกเนาะ ก็ประมาณนี้เลยบวกระยะและก็บวก magazine นะครับผม login 8วันก็วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมจนถึง14เลยมั้งน่าจะได้นะครับผมก็ได้ปืนนี้ถาวรฟรีๆเลยนะครับโห แจกฟรีกันเลยนะครับผมไม่ได้น้อยนะเนี่ยเยอะอยู่นะของฟรีนะครับเดือนนี้นะ มีหมัดน้ำแข็งด้วยนะแต่ก็คือมันอย่าไปสนใจแล้วก็คือมันก็หมุนมัน <laughs> พี่ไม่ได้โฟกัสนะครับสิ่งที่โฟกัสเลยก็คือนี่เลยนะครับผม McLAREN นะครับผมตัวนี้เลยค่าสถานะด้วยนะครับผม ความเร็วสูงสุด1ความทนทานลดลงและการควบคุมอันนี้ดีคือควบคุมดีก็ดีนะครับผมควบคุมไม่ดีก็ไม่ดีแต่คือ รถแรงและควบคุมดีก็โคตรดีเลยนะที่จริงจะเป็นตัวสีทองที่เร็วที่สุดนะครับผมแต่อันนี้ก็คือแบบก็ ดีในระดับหนึ่งนะครับผมตู้มรับมาเลยครับก็แค่เพียง top up 299 เพชรนะครับผมบอกเลยอันนี้ห้ามพลาดนะMcLAREN นะครับผมแล้วมันอยู่ในโหมดรถไหนอะพี่ไม่เคยมี skin นี้นะ โอ้ มันอยู่ในโหมดนี้เลยมันอยู่ในโหมดอันนี้เลย <laughs> มันอยู่ในโหมดสปอร์ตเหรอพี่คิดว่ามันเป็นไอ้คันสีไอ้ที่ดังเงี้ยไม่ค่อยแรงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มันอยู่ในโหมดนี้ที่จริงซีวีชอบสีทองนะสีทองแรงมากกันของพี่เนี่ยไอ้สีส้มสีส้มเนี่ยระดับสีทองนะครับสีส้มเนี่ยโคตรแรงเลยของพี่แป๊ดโอ้โหแบบโคตรแรงอ่ะ มาเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะแรงจริงไหมนะครับผมก็แรงพอตัวมันอาจจะแรงน้อยกว่าสีส้มนะพี่คิดว่านะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวหารถก่อนโอเคนี่ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวมาดูกันโอ้โหเสียงดูเสียงโอ้ เป็นไงเสียงโอ้เสียงโคตรได้ โอ้ลั่นอ่ะลั่นอ่ะโอ้โหลั่นอ่ะให้เขารู้เลยว่ารถมามีรถอ่ะโอ้โหดูดิฟัง โอ้โหโคตรมันโคตรเอาบอกเลย โอ้โหดูดิก็เร็วพอใช้ได้นะครับควบคุมดีนะครับก็ในยกซ้ายยกขวาเนี่ยคือบังคับดีเลยนะครับผม บังคับได้ดีเลยนะถือว่าดีเลยในระดับหนึ่งก็คือดีอ่ะก็คือดีอ่ะ แบบรูปทรงดีไซน์สวยด้วยนะครับผมแหวนเฮ้ยมีคนมานะเห็นแวบๆเหมือนมีคนนะเอาซะหน่อยดิ <laughs> ตีหลงทางหลงทางแมะ แตกขอโทษครับ <laughs> ก็แบบจะมาลองรถเมื่อกี้มันรู้สึกมันจะบั๊กตรงไนตัสนะครับผมหรือเทอร์โบนั่นเองก็คือไม่เป็นไรเฮ้ยแต่คนเมื่อกี้เขาจะคิดว่าไงนะเรายิงเขาตาย <laughs> ปล่อยเขาไปขอโทษแล้วก็คือขอโทษเลยนะครับผมก็มาขวางทางแบบรถมันแรงอะเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมากก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วย อย่าลืมล็อกอินนะครับผม โทเค็นหัวใจนะครับเริ่มเก็บวันที่เท่าไหร่เอ่ยย้ำนะครับวันที่14นะครับผมตั้งแต่เที่ยงคืนสำหรับคนที่เล่นตั้งแต่เที่ยงคืนก็จะได้2ต่อเลยนะครับผมแล้วก็มีท่านี้ด้วยนี่ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายนะครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โห โคตรเท่โคตรโดนโคตรเอาอ้ออ้ออ้อเนาะอ้อเนาะอ้อเนาะอ้ออ้ออ้อประมาณนี้เลยนะครับผม ชิวๆเลยมีของเยอะแยะมากมายเลยโอ้โหเดือนนี้แจกเยอะอยู่นะ เฮ้ยอย่างเยอะอ่ะส่วนอันนี้นะเดี๋ยว บางคนบอกเอ้ยพี่งงอะพี่งงไม่งงนะครับผมเดี๋ยวพี่จะสอนไล่เลย คือพี่สอนเล่นไปแล้วเดี๋ยวจะสอนเก็บดาวสอนเก็บโทเค็นแล้วก็สอนพันดาวแล้วก็สอนสร้างทีมนะครับผมแล้วก็ เพชรมันชื่อกิจกรรมไอ้ที่เหมือนเป็นการทอยลูกเต๋านะครับผมดูแล้วนะ ส่วนตัวนี้นะครับผมลดนะย้ำอีกทีไม่ฟรีนะครับผม <laughs> เอามาขายเฉย งงว่ะ เฮ้ยแต่รถดีไซน์มันสวยอยู่นะรถดีไซน์มันสวยอยู่นะครับผมนี่สามารถเอาโทเค็นมาแลกเป็นดาวได้ด้วยนะเดี๋ยวจะสอนนะเกี่ยวกับดาวนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องพี่เนาะโอเคชิวๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหมมีหลากหลายเลยมันคืออะไรมั่งก็งงกันอยู่ใช่ไหมก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ พี่สอนไปหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวการสร้างทีมเดี๋ยวก็สอนสี่สหายโยกย้ายสายเพชร สายใช่ไหม ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวสอนหมดเลยนะก็ฝากไว้ด้วยฝากกดติดตามด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันเนาะคือสอนไปแล้วสอนเล่นแบบรวมๆแบบคร่าวๆไม่ได้เจาะเป็นตัวว่าดาวอะโค้ดไอเทมอะไรงี้ไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเราเจาะเป็นคลิปๆไปเลยเนาะก็ประมาณนี้เลยจะผ่านด่านรวดเดียวเลยนะครับผมประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม โอเค อย่าลืมไปจัดกัน McLAREN นะครับโคตรแรงเจอกันคลิปต่อไปครับผม